แต่เรื่องซึ่งเกิดขึ้นแน่คือการร่วมมือกันระหว่าง ซาอุดิอาระเบียและ และจีนฮะและนี่เป็นความร่วมมือที่มันสะท้อนถึงความร่วมมือทางด้านความมั่นคงในอนาคตนะฮะ คือจีนเนี่ยกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาร่วมมือกันในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มันกำลังเป็นสิ่งที่ส่งสัญญาณบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย สองประเทศนี้ตอนนี้อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วฮะ อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วฮะ นี่คือส่วนหนึ่งของอำนาจใหม่ซึ่ง พังงาดขึ้นมาร่วมกันในการร่วมเป็นคล้ายๆ เป็นพันธมิตรใหม่ในยุคซึ่งสหรัฐอเมริกาอ่อนแอลง รัสเซียชนะสงครามที่ยูเครนหรือไม่นั่นคนละประเด็นแต่ว่าอเมริกานั้นอ่อนแอลงในยุคนี้ ในรอบนี้จากที่มีการรายงานนะครับและผมดึงมาจากมีทั้ง ซี เอ็น บี ซี ที่เขารายงานแล้วก็เว็บไซต์ของข่าวในประเทศไทยซึ่งเขาได้สรุปมาดีมากทีเดียวในเรื่องนี้อันนี้ผมอ่านเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่ากระทรวงการลงทุนของซาอุดิอาระเบียลงนามในข้อตกลงมูลค่า ห้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์นะครับประมาณเกือบ สองแสน ล้านบาท กับบริษัทซึ่งมีชื่อว่า Human Horizon นะ Human Horizons เนี่ยเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ก็คือรถยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle เนี่ย อี วี จากจีนนะฮะ จะร่วมมือกันในการพัฒนาผลิตและจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้า ระยะหลัง เอ็ม บี เอส กับสีจิ้นผิงสนทนากันบ่อยนะฮะข้อตกลงทางด้านธุรกิจทางด้านความมั่นคงทางด้านพลังงานทางด้าน ค่าเงินตราเนี่ยมีนะฮะ ข้อตกลงดังกล่าวคิดเป็นมูลค่ากว่าครึ่งหนึ่งของข้อตกลง ในการลงทุนระดับทวิภาคีกับจีนมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ประมาณ สามจุดสี่หก แสนล้านบาทที่มีการลงนามในวันแรกของการประชุมทางธุรกิจระหว่างอาหรับจีนที่กรุงริยาด ก็คือนักธุรกิจจีนมาพบกับนักธุรกิจ ในโลกอาหรับโดยที่ ริยาดเป็นเจ้าภาพนะฮะริยาดคือเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบีย ในยุคของ เอ็ม บี เอส การทำมาค้าขายนั้นเติบโตอย่างมากนะฮะ ครอบคลุมภาคเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนและ การเกษตรรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์โลหะ การท่องเที่ยวและสุขภาพ ในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกกับจีนยังคงยึดเหนี่ยวกันด้วยความสัมพันธ์ด้านพลังงานแต่มีความพยายามที่จะกระตุ้นการลงทุนในภาคส่วนที่ไม่ใช่น้ำมันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวาระการกระจายความเสี่ยงของซาอุดิอาระเบียโดยแผนการส่วนหนึ่งของซาอุดิอาระเบียคือการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศ แถลงการของซาอุดิอาระเบียยังระบุด้วยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยยอดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ ของจีนในตลาดอาหรับอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ ปาเข้าไปเกือบ แปดแสน ล้านบาทนะฮะก็จีนเข้ามาลงทุนในในย่านอาหรับเยอะแล้วก็ แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้น สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง แสนล้านบาทเป็นการลงทุนในซาอุดิอาระเบีย Human Horizons เป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ ยี่ห้อ H H I P H I หรือ Hi-Fi นะฮะ ไฮไฟในจีน แล้วก็บริษัทเนี่ยเปิดตัวแบรนด์ไฮไฟระดับพรีเมียมในตลาดยุโรปบางแห่งในปีนี้ด้วยนะตามแผนการของเขา ขณะที่กำลังพิจารณาขยายไปยังตลาดต่างประเทศอันนี้ผมอ้างอิงจากสำนักข่าวในประเทศไทยซึ่งสรุปเนื้อหามาดีนะครับอันนี้จากที่ ซี เอ็น บี ซี รายงาน issue หลักก็คือว่ามันมีความสัมพันธ์ซึ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น ร่วมมือกันในหลายหลายหลายด้านนะฮะ เอ็ม บี เอส ประสานสิบทิศฮะ เอ็ม บี เอส ประสานสิบทิศ อิหร่านก็มีเพิ่งจับมือกับอิหร่านเรื่องหนึ่งนะครับจำไม่ได้ตอนที่อยู่ในหัวอยู่แต่ว่าจับมือกับอิหร่านจับมือกับรัสเซียจับมือกับจีน เป็นมือประสานสิบทิศในยุคสมัยซึ่งสหรัฐอเมริกาอ่อนแอลง ก้าวเข้าสู่ยุค multipolar ซึ่ง การการผูกขาดผูกติดผูกขาดอำนาจไว้เพียงแค่ศูนย์กลางเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้โดยง่ายดาย นะฮะ อันนี้คนละประเด็นนะฮะกับความเป็นจริงที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยรัสเซียจะทำอะไรที่ยูเครนในกรณี ของความที่เขามีความพร้อมแล้วในการใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี นะฮะ readiness readiness ของ tactical nuclear weapon เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะใช้แต่ว่า ถ้าเกิดไม่ใช้เลยหรือไม่ใช้บ้างศักยภาพในการเอาไว้ใช้ในการเป็น threat หรือเป็นภัยคุกคาม ที่น่าเกรงขามเนี่ยมันก็ไม่มี หลายคนเชื่อว่าประธานาธิบดีรัสเซียจะเลือกที่จะกดปุ่มยิง หัวรบนิวเคลียร์นะฮะเข้ามาที่ยูเครนเพราะว่าถ้าไม่ทำบ้างในที่สุดแล้วในอนาคตจะเอาไว้ใช้ เป็นเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในการข่มขู่หรือเป็นภัยคุกคามเนี่ยมันอาจจะไม่ work แต่ไม่ได้หนุนให้ใช้แต่ว่ามันเป็นไปได้ว่าเขาจะใช้